สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไปดูกันว่าในช่วง สอง สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของเพื่อนๆชาวธาตุดินกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ ตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกยังไงกับความรักบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ กับพลังงานของคุณค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตรงกับคุณไหมเอ่ย โอ้ คุณมี เอ่อ พลังงานของคุณเนี่ย คุณ อยากจะมีปราสาท อยากจะมีบ้านนะคะ อยากจะมีที่อยู่อาศัย หรือมีใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างคุณ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าความฝันของคุณนั้นนะ เพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนเนี่ย ความฝันของคุณนั้น บางทีคุณอาจจะเคยคิดเคยฝันถึงคฤหาสน์หรือ บ้านหลังใหญ่ หรือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรัก ที่จะต้องอยู่กัน โอ้ แบบมั่งคั่งร่ำรวย แต่ในตอนนี้คุณรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ประสบการณ์ทำให้คุณนะคะ สอนให้คุณได้รู้ว่าไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนี้ ขอแค่เล็กๆ เนาะ ขอแค่เล็กๆ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็อบอุ่น คุณไม่ต้องการอะไรที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วนะ ในตอนนี้ขอแค่ใครสักคนอยู่ด้วยกัน มีความรักความอบอุ่น คุณรู้สึกว่า มันน่าจะเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันก็แค่นี้แหละชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกปลงแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ การที่มีอะไรใหญ่โตมากเกินไป มั่งคั่งเกินไปหรือสมบูรณ์แบบมากเกินไปบางทีมันก็เกิดช่องว่างคือความเหงา แค่อะไรเล็กๆก็พอแล้ว แต่ขอให้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ พลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ คุณได้ไพ่ คุณได้ไพ่นางเงือก ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึง เอ่อ สถานการณ์ของความรักเพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนเนี่ย คือคุณเคยเจอประสบการณ์ความรักที่เจ็บปวดมาแล้ว เอ่อ ตอนนี้เนี่ยคุณ คือตอนนี้คุณเนี่ยเป็นคนที่กุมโชคชะตาตัวเองอยู่ ว่าคุณเนี่ยจะลืมความเจ็บปวดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หรือคุณ หรือคุณเนี่ยก็ยังคงแบบเหมือนกับว่าไปไหนก็แล้วแต่ยังคง ยังคงยึดติดอยู่กับความเจ็บปวดนั้นกับความล้มเหลวนั้น ทำอย่างไรถึงจะสะบัด ทำยังไงถึงจะให้ตัวเองนั้นได้หลุดพ้นความเจ็บปวดนั้นสักที ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจ หรือว่า เอ่อ เหมือนกับหามุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองว่า บางครั้งความเจ็บปวดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับคุณนะสำหรับปัจจุบันนี้ บางที เอ่อ ถ้าคุณจะเดินหน้าคุณก็จงปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆไปเถอะค่ะ อืม บางทีคุณอาจจะกำลังบอกตัวเองแบบนั้นก็ได้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุดิน คุณได้ไพ่การถักทอ การถักทอดอกไม้นะคะ บางครั้งประสบการณ์ ความเจ็บปวดหรือความผิดหวังที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สามารถที่จะเอามาเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นบทเรียนหรือเป็นอดีตที่มัน มันก็เป็นอดีตหรือทุกคนเนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าเราจะมองว่า คุณไม่ได้เจ็บปวดอยู่คนเดียว หรือว่าไม่ได้มีอดีตที่เจ็บช้ำอยู่คนเดียวหรอกค่ะ เพื่อนๆคนอื่นๆ ธาตุอื่นๆ ราศีอื่นๆ หรือทุกคนบนโลกใบนี้ก็มีอดีตแล้วก็มีความเจ็บปวด เอ่อ มีความเจ็บปวดนะคะ เหมือนกันกับคุณนั่นแหละ แต่ตอนนี้ คุณสามารถที่จะ อ่า ถักทอความเจ็บปวดนั้น เป็นอดีต หรือเป็น เอ่อ หรือเป็นบทเรียนนะคะ หรือเป็นบทเรียนให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้า เอ่อ คุณสามารถ เขาเรียกว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า คุณสามารถนำอดีตนั้นมา เอ่อ การที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า แล้วทำให้ชีวิตรักของคุณนั้นดีขึ้น หรือเปิดโอกาสให้กับความรักครั้งใหม่ คุณสามารถเอาบทเรียนนั้นนะคะ มา เขาเรียกว่ามาเป็นบทเรียนหรือมาเป็นมุมมอง ที่ผ่านมา บางทีเนี่ยเราอาจจะยึดติดอยู่กับความคิดอะไรบางอย่าง เช่น บางทีเนี่ยคนเรามีสเปค จะต้องแบบนั้นจะต้องแบบนี้ แล้วคุณก็เลือกสเปคของคุณมาตลอด จะต้องแบบนั้นจะต้องแบบนี้ให้ได้ดั่งใจคุณ แต่สุดท้ายแล้วบางครั้งสเปคที่เราเลือกบางทีก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนเนี่ยมองจากอะไร และสิ่งนั้นนะคะที่คุณมองนั้นมักจะสร้างความเจ็บปวดให้คุณเสมอ ในกรณีตรงนี้นะ จริงๆต้องบอกว่า มันไม่ได้ตรงกับคุณทุกคนนะ แต่มันมีพลังงานบางอย่างที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆชาวธาตุดินบางคน สำหรับคนอื่นที่ไม่ตรงเนี่ยคุณก็สามารถฟังเป็นไกด์ไลน์ได้นะ อันนี้มันเหมือนกับจะมาบอกใครบางคนว่าบางเพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้มองความรักด้วยความรัก จากที่เราสัมผัสได้นะ อาจจะไม่ได้มองความรักด้วยความรัก แต่อาจจะมองความรักเช่น บางทีมีความคิดว่าต้องมั่งคั่ง ต้องมีทุกสิ่งอย่าง ความรักคือต้องมีเพียบพร้อมทุกอย่าง ต้องมั่งคั่ง ต้องร่ำรวย คือบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดหรอกที่คุณจะคิดแบบนั้น คือวิธีคิดแต่ละคนเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือมันถูกนะ แต่สิ่งที่คุณคิดที่ผ่านมาตลอดอะค่ะ แล้วสิ่งที่คุณได้มาในในแบบที่คุณปรารถนานั้นน่ะ บางทีเนี่ยมันไม่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จในความรักได้ เพราะฉะนั้นจง ก่อนที่จะมีความรักครั้งต่อไป ลองมองอดีตที่ผ่านมาว่าสิ่งที่คุณเคยปรารถนานั้นเคยทำให้คุณประสบความสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นลองมองอะไรใหม่ๆดูบ้าง มันก็เหมือนกับว่า ย้อนไปที่ภาพนี้ว่าเล็กๆก็พอไหม เอ่อ ไม่ต้องใหญ่โตมโหฬาร ไม่ต้องมั่งคั่งร่ำรวย แค่ ความรักที่จริงใจ แล้วมีอะไรที่แบบเหมือนกับบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น น่าจะดีไหมนะ อันนี้พลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเราขออีกหนึ่งใบค่ะ เราขออีกหนึ่งใบนะคะ เป็นพลังงานของคุณนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ คุณได้ไพ่ Tiny Tiny Triumph อ่า Tiny Triumph นะคะ เอ่อ เอ่อ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ชัยชนะเล็กๆที่รอคุณอยู่ในภายภาคหน้า เชื่อว่าเพื่อนๆชาวธาตุดินที่เข้ามาฟังคลิปนี้ หากว่าคุณกำลัง มองหาสิ่งเล็กๆอยู่ แล้วเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งนั้น แล้วคุณจะได้รับความรักครั้งใหม่ที่เป็นความสุขของคุณ เหมือนกับว่าในตอนนี้ถ้าคุณกำลัง toxic กับความรัก บางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ toxic มากๆ คุณอาจจะไปเจอคนมั่งคั่ง ร่ำรวยสมบูรณ์แบบในคุณในแบบที่คุณปรารถนา แต่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญคุณมากพอ บางทีคุณอาจจะยกระดับตัวของคุณเอง ให้มีหน้ามีตาในสังคม แต่ที่จริงแล้วบางทีเนี่ยไพ่อาจจะบอกว่าบางครั้งหน้าชื่นแต่อกตรมเนาะ มีหน้ามีตาในสังคม แต่จริงๆแล้วรู้สึกมันมีความทุกข์อยู่ในใจ บางครั้งคุณอาจจะอยากจะบอกกับตัวเองว่า ชีวิตที่เหลืออยู่อีกทั้งชีวิตเนี่ยคุณจะยอมจมปลักหรือว่าจะยอมทุกข์เพื่อที่จะรักษาหน้าตาของตัวเองแบบนี้เหรอบางคน อันนี้เราต้องบอกว่าบางคนเจอสถานการณ์นี้อยู่นะคะ แต่ถ้าคุณคิดจะก้าวออกมาแล้วมี อ่า แล้วมีความอบอุ่น มีความเล็กๆในพลังงานความรักนั้น คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่สำหรับนี้ให้กับคุณเนาะ สิ่งที่คุณจะได้รับ ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจจะเลือกพลังงานบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เคย มองมันเลยก็ได้นะคะ คือบางที ที่เราบอกว่า ความรักที่คุณมองนั้นมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ เอ่อ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ขอให้คุณจงมีความหวังนะ มีความหวังคุณกำลังจะก้าวออกจากความมืดเพื่อสู่ แสงสว่าง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตอนนี้ทำไมคุณถึงอยู่ในความเจ็บปวด เพราะว่าบางครั้งความรักที่คุณมองนั้นมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ ที่ อืม ที่มีความสุขสามารถเป็นความสุขให้คุณได้อย่างแท้จริง คุณกำลังลุ่มหลงอะไรบางอย่าง หรือคุณกำลังอยู่ในความมืดบอดของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ แต่คุณกำลังจะได้ แสงสว่างจากตรงนั้นแล้วนะ จากประสบการณ์ของคุณเอง จากความคิดของคุณเอง จากการตื่นรู้ของคุณเองนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณกำลังมี อ่า เรียกว่าไฟดวงเล็กๆ หรือประกายไฟเล็กๆ ที่มาจุดประกายอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ ให้คุณได้ลืมอะไรบางอย่าง แล้วคิดอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างไปจากเดิม คุณกำลังได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ มุมมองอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับความรัก ก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณมอง คุณมีมุมมองความรักอย่างไร แต่ที่รู้ๆ มุมมองความรักของคุณนั้น สุดแสนจะเลิศหรูนะคะ แต่ก็อย่างที่เราบอกไปว่าบางครั้งรักที่เลิศหรูก็ไม่ได้หมายถึงความสุข และความอบอุ่นเสมอไปเนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะในคลิปนี้นะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ คุณได้ไพ่การเติบโตใหม่แบบที่แบบที่เขาเรียกว่า ความรักที่เติบโตแบบธรรมชาติ คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ที่เกิดความรักขึ้นจากหัวใจที่เป็นธรรมชาติ ที่ผ่านมาคือคือคืออยากให้อยากอยากอยากให้เปรียบเทียบแบบนี้ค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนเนี่ย คือบางทีเนี่ยคลิปนี้อาจจะมาบอกกับคนบางคน ที่กำลังอยู่ในความทุกข์เพราะคิดมีความคิดแบบนี้ต้องบอกก่อนนะว่านี่เป็นภาพรวมและเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนี่ยก็เชื่อว่าบางครั้งอาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะ คือบางคือคือเพื่อนๆบางคนเนี่ยมองมองในมุมมองที่ว่าความรักไม่มีอยู่จริงความรักกินไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่บางทีเนี่ยในสิ่งที่คุณเลือกในเมื่อคุณคิดว่าความรักกินไม่ได้คุณอาจจะเลือกสิ่งที่มั่งคั่งสิ่งที่อุดมสมบูรณ์แต่ในเมื่อหัวใจไม่เคยมีความรักมันก็จะมีความสุขอยู่กับอยู่กับ กิเลสภายนอกอะสิ่งของอะไรต่างๆเนาะที่มันดูทำให้ตัวของคุณนั้นมันดูเลิศหรูอะไรแบบนี้ค่ะแต่สุดท้ายแล้วคนเราเมื่ออยู่กันไป เราก็ต้องการเราก็ต้องคือเขาเรียกว่าการครอบครองน่ะมันก็ทุกสิ่งแหละแม้กระทั่งคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณถึงแม้ว่าคุณอาจจะบอกว่า คุณเลือกเขาแล้วเพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีหัวใจรักให้คุณแล้วคุณไม่ได้มีหัวใจรักให้เขามันก็ขาดความสุขตรงนี้ปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆชาวธาตุดินจะได้เรียนรู้ก็คือว่า คุณจะได้เจอคนที่ balance แล้วก็เข้าเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมา มาสอนหรือมาเรียนรู้ให้คุณได้รู้จักรักแท้ที่เกิดขึ้นจากหัวใจจริงๆนะคะอ่ะโอเคค่ะ มันคือ มันคือสิ่งที่ มันคือเรื่องจริงนะ มันคือเรื่องจริงหรือความจริงที่คุณจะต้องรับรู้นะคะว่า ว่าบางทีความรักนะคะ ถ้ามันไม่ได้เกิดจากหัวใจเนี่ย มันก็คือความผิดหวังเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาของคุณนั่นแหละ นี่คือความจริงที่บางทีคุณฝืนไม่ได้ โอเคนะ ทีนี้เราไปดูกันว่าชัยชนะเล็กๆของคุณ รักครั้งใหม่หรือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขเนี่ย มันเป็นพลังงานยังไงคะ ในสองสัปดาห์นี้อาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวธาตุดินนะ คุณได้ไพ่ The Tower The Devil นะคะ พลังงานของคุณ อืม Awakening นะ คือการตื่นรู้นะคะ แล้วก็หกเหรียญ อ่ะ สำหรับไพ่สี่ใบนี้บอกเพื่อนๆชาวธาตุดินว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะใครที่อยู่ในสถานการณ์ toxic นะ อันนี้ต้องบอกว่า toxic มากๆ บางทีคุณอาจจะยอมนะ ยอมที่จะก้าวเดินออกมาจาก เอ่อ จากสถานที่หรือสิ่งที่คุณคิดว่ามันอุดมสมบูรณ์ มันมั่งคั่ง มันยิ่งใหญ่ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขเลย บ้านหลังใหญ่ สถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ เหมือนอันเนี้ยค่ะ เหมือนอันเนี้ยค่ะ ที่คุณแบกรับอยู่ที่คุณอยู่เนี่ย มันเหมือนกับบางทีเนี่ยมันก็แค่เป็นหน้าเป็นตา แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างเลย แล้วมามีความสุขกับสิ่งเล็กๆอะไรก็ได้ ขอให้คุณได้ปลดล็อกตรงนี้ มันจะเกิดขึ้นนะ บางคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นได้คือไม่สามารถที่จะอดทนอยู่ตรงจุดนี้ได้อีกต่อไปแล้ว คุณเรียนรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นมันคือกิเลส มันคือสิ่งที่ยั่วยุยั่วยวน มันคือความโลภ มันคือความหลง หรือมันคืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เอ่อ เรากำลังปรนเปรอ เราต้องการสิ่งนั้นเพื่อปรนเปรอตัวเราอยู่ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นไม่ใช่ความสุขของเพื่อนๆชาวธาตุดิน คุณจะปฏิเสธ คุณตอนนี้คุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณปฏิเสธ คุณไม่เห็น คุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากได้อะไรเลย สุดท้ายแล้วได้สิ่งนั้นมาก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง และนะคะในไพ่ใบนี้นะคะ Awakening นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ในสองสัปดาห์นี้มันทำให้คุณได้ตื่นรู้หรือได้รู้จัก เอ่อ ที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดมีมุมมองอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หกเหรียญ การให้ การให้คือความสุขที่แท้จริง บางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ได้รับมาตลอด แต่การได้รับนั้นมันคือการปรนเปรอ แต่ความสุขที่แท้จริง ความสุขทางใจนั้นบางทีมันไม่มี แต่เมื่อคุณได้ตื่นรู้อะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสองสัปดาห์นี้คือความรักที่ เอ่อ มันเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ย ได้รับความรักแบบ เหมือนเอื้ออาทร เหมือนมีความเมตตา บางครั้งคุณอาจจะ มีการแลกเปลี่ยนหรือมีการให้หรือมีอะไรที่มีจิตใจที่เมตตาเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันทำให้คุณรู้สึกอารมณ์อ่อนโยนลง รู้สึกเหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนละคนเลยนะในมุมมองตรงนี้นะคะ อืม มันเหมือนได้เห็นตัวเองอะค่ะ มันเหมือนได้เห็นตัวเองว่า อ๋อ การให้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โอ๊ย มันมีความสุขนะ อ่ะ คุณจะได้เจอกับใครบ้างคะ คุณจะได้เจอยังไงคะกับชีวิตของคุณในเรื่องราวของความรัก อืม ได้ไพ่เจ็ดดาบ คุณตื่นรู้จริงๆ คุณ คุณตื่นรู้จากชีวิตที่มัน เอ่อ มัน มีแต่ความ ไม่ซื่อสัตย์ เอ่อ การหลอกลวง คุณได้ตื่นรู้แล้วก็ได้หลุดพ้นจากพลังงานนี้จริงๆนะในสองสัปดาห์นี้คุณจะกลับกลายมาเป็นคนที่มั่นใจกว่าเดิมแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆกับชีวิตนะ มีมุมมองใหม่ๆเลยแหละ คุณเจ็บปวดมาเยอะแล้ว คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเจ็บปวดมาเพื่ออะไรอะ กับสิ่งที่คุณได้รับ กับคุณค่าทางใจ มันไม่คุ้มค่ากันเลย คุณรู้สึกว่า คุณจะอดทนอะ คุณอดทนไปเพื่ออะไรกับจุดตรงนี้เนาะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ The World ขึ้นมาบอกว่าคุณจะมีอิสระ มีความสุข แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองสักทีหนึ่ง มันเหมือนกับว่าคุณได้ค้นหาตัวตนของคุณเจอประมาณนี้ค่ะ เมื่อคุณเป็นอิสระแล้วก็หาตัวเองเจอเนี่ย คุณอาจจะมีมุมมองความรักที่เปลี่ยนไปนะ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่สดใส เอ่อ เหมือนเด็กได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เออ มันก็แปลกดีเหมือนกันนะจาก นึกภาพออกไหมจากพลังงานที่ฉันจะต้องแบบนั้น ฉันจะต้องแบบนี้ ฉันก็มีอีโก้ แต่กลายเป็นว่าหลังจากนี้คุณจะเปลี่ยนมุมมอง คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ คุณจะมีความสุข มีความแบบ เขาเรียกว่า ตัวเองอีกด้านหนึ่งเนี่ย ได้ ได้ถูกเปิดเผยออกมา เอ่อ ได้ถูกเปิดเผยออกมา คุณเป็นอิสระนะ คุณอาจจะได้พบเจอกับ ใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับคุณจริงๆอ่ะ ไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ต่อนะ คือ คือ คือบางครั้งไพ่อาจจะบอกหรืออธิบายให้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แล้วคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้ ให้ได้เข้าใจความต้องการที่แท้จริง หรือความสุขที่แท้จริงในชีวิตรักอยู่ก็เป็นไปได้ คุณได้ไพ่ The Magician ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจชีวิตรักมากขึ้น คุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นในแง่มุมของความรัก คุณอาจจะได้เจอกับเพื่อน เอ่อ คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีมีนนะ เพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมีน หรือคุณอาจจะได้เจอกับ เอ่อ ชาวต่างถิ่นต่างแดน แดนไกล ต่างเชื้อชาติต่างศาสนากับคุณ คุณจะได้ชีวิตใหม่แล้วก็อิสระ คุณจะได้เปิดโลกทัศน์นะ คุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มันเหมือนกับการได้เปิดโลกของตัวเองอย่างนั้น ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ มุมมองใหม่ๆได้ออกมาจากความมืด กลายเป็นคนใหม่ที่มีความสดใสแล้วก็มีความสุขไพ่บอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นในสองสัปดาห์นี้มันคือจุดเริ่มต้นชีวิตชีวิตใหม่ของคุณ คุณอาจจะได้เจอแต่อาจจะยังไม่ได้สานสัมพันธ์ หรืออาจจะยังไม่ได้ที่จะมีรักครั้งใหม่ในแบบที่มา เอ่อ เขาเรียกว่าภาพที่มันชัดเจนได้ แต่คุณจะมีความสุขกับตัวเองได้หลุดพ้นจากพลังงานที่ toxic แล้วก็มีความคิดมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป มีมุมมองเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนแปลงตัวเองไปหมดเลย คุณสามารถที่จะกล้ากล้านะคะ ที่จะก้าวออกมาตรงจุดนั้น แล้วสร้างความสุข สร้างความสดใสให้กับชีวิตของคุณ มันมีความสุขมากๆ คุณไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดหรืออดทนอยู่กับตรงนั้น เพื่อรักษาอะไรบางอย่าง เช่นก็บอกไปแล้วเนาะว่าในเรื่องของหน้าตา ในเรื่องของ อะไรไม่รู้ที่คุณแบกรับเอาไว้เนี่ย มัน มันไม่ใช่ตัวตนของคุณเลยอะค่ะ คุณจะต้องออกมาเป็น เรียกว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นคือความสุขที่แท้จริง เห็นไหม เราเปิดไพ่ทุกใบมานะ ยังไม่ได้มีไพ่ เอ่อ ยังไม่ได้มีไพ่แบบเหมือนกับ คุณให้ความสำคัญกับความรักครั้งใหม่เลย แต่คุณจะสนุกกับชีวิต คุณจะมีความสุข คุณจะมีไอเดีย คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ รู้สึกมีความสุขกับชีวิตที่ขาดหายไปนะ แล้วก็เห็นไหมคะ ไพ่ Ace of Emotions หมายความว่า คุณจะมีความสุขกับชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณพลาดไปอะค่ะ คุณอาจจะไม่เคยได้สัมผัสอะไรใหม่ๆ แปลกใหม่อะไรใหม่ๆเลย แต่คุณจะมีความสุขได้รับความสุขที่แท้จริง โดยที่ตัวของคุณเองนี่แหละ ได้ออกไปสัมผัส ได้ออกไปรับรู้ ได้ออกไปคุยกับคนนั้นคนนี้ คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก แต่จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณจะยัง เอ่อ เขาเรียกว่ายังอยากสนุกกับชีวิตมากกว่านะ เพื่อนๆชาวธาตุดิน ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณอะมันเหมือนกับว่าได้หลุดพ้นจาก จาก อะไรเดียจากกงล้อที่มันเป็นโชคชะตาของคุณอะโชคชะตาที่คุณจะต้องอดทน ที่คุณทุกข์ ที่คุณรู้สึกเหมือนกับคุณอยู่ในความมืดมาตลอด เมื่อคุณหลุดพ้นจากความมืดแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหาความสุขให้กับตัวเอง ในแบบที่คุณเองก็ไม่เคยได้รับอิสระนั้นมาก่อน เพราะฉะนั้นเหมือนกับ แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้านะคะ มันเหมือนกับช่วงนี้คุณจะมี inspiration ที่มีแรงบันดาลใจที่มากมายกว่าความรักที่มันมากกว่าความรักนะคะ ให้กับตัวเอง นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณเจอความรักที่ toxic มากๆ คุณ รู้สึกว่าคุณพลาดหรือคุณมองอะไรบางอย่างผิดไปเนาะ แต่คุณกำลังจะได้กลายมาเป็นคนใหม่ที่เข้าใจชีวิตและเข้าใจความรัก คุณไม่ต้องการอะไรมากมายเลย คุณกำลัง คุณกำลังหาใครสักคนหนึ่งที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ ในมุมมองใหม่ๆ อ่ะ ไปปิดท้ายด้วยไพ่ Romance Angel กันนะคะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มันดึงมาสองใบนะคะ เราต้องการใบเดียว เชื่อว่าคุณเองเนี่ยยังศรัทธา สถานการณ์ตรงนี้ เอ่อ เชื่อว่าคุณยังศรัทธากับความรักอยู่ คุณจะได้เจอกับความรักที่ใช่สำหรับคุณในมุมมองใหม่ๆ คุณจะไม่ต้องการความรักเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว ในความคิดของคุณเหมือนคุณเป็นตัวกำหนดนะคะ ไม่ใช่ใครที่จะเข้ามากำหนดโชคชะตาของคุณ แต่คุณเป็นคนที่จะกำหนดโชคชะตาเอง แล้วคุณก็เลือกเองด้วย แต่ที่ผ่านมาคุณต้องยอมรับว่าบางครั้งมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง อาจจะมีความสุขสบายเกี่ยวกับในด้านฐานะทางการเงินการทอง แต่ในเรื่องของหัวใจนั้นต้องยอมรับว่า มัน มันไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับคุณได้ แต่ถ้าคุณยังมีความศรัทธานะ คุณจะได้เจอรักที่ใช่สำหรับคุณ จะมีคนเข้ามานะคะ เมื่อคุณหลุดพ้นออกมาเป็นอิสระแล้วเนี่ย คุณจะมีพลังงานของคำว่า attraction ก็คือแรงดึงดูดนั่นเอง คุณจะได้ เอ่อ เจอกับนะคะ ดึงดูดความรักที่โรแมนติกนะคะ ความรักที่มีความสุขหรือรักที่ enjoy คือเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ ที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ที่คุณก็เลือกได้ในแบบที่คุณ ในแบบที่คุณแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า ในแบบที่คุณคิดนั่นแหละ แต่คุณอาจจะไม่ได้คิดในแบบเดิมๆไง ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อน แล้วก็การที่คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะเปิดใจที่จะปรึกษาเพื่อน ที่จะให้เพื่อนเนี่ยมี เอ่อ มีบทบาท แล้วก็มี เอ่อ มุมมองกับความรักครั้งใหม่กับคนที่เข้ามาเธอช่วยดูซิว่าคนนี้โอเคไหมเหมาะสมไหม คือคุณจะไว้วางใจคนอื่นมากขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ จนบางทีเนี่ยคุณคิดว่าในสิ่งที่คุณคิดนั้นมันถูกต้องเนาะ อืม ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งหมดเลยที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือเราจะไม่เปิดแล้วนะเราเราเปิดแค่นี้นะคะไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า เอ่อ ถ้าคุณสังเกตนะการเปิดไพ่ทั้งหมดนี้จะยังไม่ได้เห็นความรักที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่ชัดเจนแต่ ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าที่ผ่านมาเนี่ยรักที่เป็นไปไม่ได้เพราะจริงๆแล้วหัวใจคุณและหัวใจเขานั้นยังดึงดูดกันไม่พอ บางครั้งคนที่คนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณหรือคนที่อยู่ในชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้ที่คุณรู้สึกว่ามัน toxic มากๆเขาอาจจะมองว่าคุณรักเขาเพราะคุณคาดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ เกี่ยวกับทรัพย์สินอันนี้เราพูดกันตรงๆตามไพ่เลยนะเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับมรดกหรือเกี่ยวกับการเงินการทองของเขาเพราะฉะนั้น มันเลยไม่สามารถที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยดึงดูดกันได้ด้วยหัวใจรักที่แท้จริง แต่คุณจะได้เรียนรู้รักครั้งใหม่ทุกทุกทุกครั้งหรือว่าที่ผ่านมาอดีตของคุณที่ผ่านมานั้นมันทำให้คุณได้เห็นแล้วว่าบางบางอย่างที่คุณคิดว่านั่นแหละคือความสุขนั้นบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่คุณจะใช้อดีตที่ผ่านมานั้นมาพิจารณาความรักครั้งต่อไปของคุณแต่ถ้าคุณยังศรัทธาในเรื่องของความรักคุณจะได้เจอนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณจะค่อยๆพิจารณาเมื่อก่อนคุณอาจจะมองที่ฐานะคุณอาจจะมองที่ความมั่งคั่งหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นสมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้คุณได้ค้นหาตัวเองเจอแล้วว่าคุณคุณเองนั้นก็สามารถที่จะสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องหาคนที่สมบูรณ์แบบเสมอไปแต่เขาคนนั้น ที่คุณจะเลือกครั้งต่อไปในความรักครั้งใหม่ของคุณนั้นก็คือคนที่เข้ากันกับคุณได้คนที่รักกันด้วยหัวใจ อ่าคุณจะศรัทธาในความรักมากขึ้นโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อ ไม่รู้ว่าดวงของใครที่เข้ามารับฟังแล้วไพ่ random เอ้ยไม่ใช่ random นะคะคือคลิปนี้สื่อสารถึงคุณโดยตรงค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ